สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องหน้ามืดตามัว จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ห้าข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบเอ็ด
พระธรรมเยเรมีย์บทที่ห้า ข้อสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด พระเจ้าตรัสว่า ถึงแม้ว่าในวันเหล่านั้น เราก็ยังไม่กระทำแก่เจ้าให้ถึงอวสาน และเมื่อเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า ทำไมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราทั้งหลาย จึงกระทำบรรดาสิ่งเหล่านี้แก่เรา เจ้าจงกล่าวแก่เขาว่า เพราะเจ้าได้ละทิ้งเราไปปรนนิบัติพระต่างด้าว ในแผ่นดินของเจ้า เพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องไปปรนนิบัติคนต่างชาติในดินแดนซึ่งไม่ใช่ของเจ้า จงประกาศข้อความต่อไปนี้ในประชายาโคบ จงโฆษณาเรื่องนี้ในยูดาห์ ชนชาติที่โง่เขลาและไร้ความคิดเอ๋ย ผู้มีตาแต่มองไม่เห็น ผู้มีหูแต่ฟังไม่ได้ยิน จงฟังข้อความนี้
ข้อคิดจากพระธรรมเยเรมีย์ในวันนี้พูดถึงเรื่องของชนชาติอิสราเอลที่ หน้ามืดตามัว หลงไปทางที่ผิด ใส่ใจกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องหัวปักหัวปั๊ม กับสิ่งที่ตัวเองอยากได้จนกระทั่งลืมถึงคุณธรรมจริยธรรมแม้แต่ลืมถึงบุญคุณของพระเจ้าที่มีต่อเขาอันนั้นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าชนชาติอิสราเอลได้ทำแบบนั้นจริงๆและแม้แต่มีปัญหาร้ายเกิดขึ้นกับเขาเขาก็ยังไม่ยอม ยังจะก็เรียกว่าภาษาไทยยังดันทุรังเดินหน้าต่อไป พร้อมแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะพระเจ้าด้วยซ้ำไปนั่นคือท่าทีของชนชาติอิสราเอล เมื่อเราพูดถึงคำว่าหน้ามืดตามัว หน้ามืดตามัวเนี่ยใช้กับใครใช้กับคนที่ ไม่มีจิตสำนึกในทางที่ดี นะใช้กับคนที่มีไม่มีสำนึกในทางที่ดี ใช้กับคนที่มีความรู้สึก มักใหญ่ไฟสูงก็ได้ ใช้คนที่พยายามเอาแต่ใจตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมันถูกหรือมันผิด ไม่คำนึงถึงความชอบธรรม ไม่คำนึงถึงความยุติธรรม ชนชาติอิสราเอลก็อยู่ในภาวะเดียวกัน คือภาวะหน้ามืดตามัว ความอยากได้ใครดีตัวเองความอยากได้ตามใจปรารถนาของตัวเอง ในสิ่งที่พระเจ้าให้ทำเขาปฏิเสธ ในสิ่งที่พระเจ้าเตือนเขา เขากลับไม่สนใจ นะในสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกเขาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาในเวลานี้มันสืบเนื่องมาจากอะไรสืบเนื่องมาจากเพราะว่าเขาทิ้งพระเจ้า และก็ไม่แปลความว่าพระเจ้าลงโทษเขา แต่เพราะเขาทิ้งพระเจ้าไปเป็นเหตุทำให้พระเจ้าไม่สามารถจะไปคุ้มครองดูแลได้ฉะนั้นเมื่อเขาเผชิญปัญหากับสงครามที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ยังฝังใจยังปักใจกับความปรารถนาของตัวเอง ปุโรหิตก็ดีกษัตริย์ก็ดียังทำตามใจปรารถนาเองทั้งๆ ทที่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ผิด เขาจึงเรียกว่า หน้ามืดตามัว คนหน้ามืดตามัวเนี่ยไม่ได้แปลความว่าจะไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วนะรู้ แต่ที่หน้ามืดตามัวเพราะความอยากได้เนี่ย ทำให้ตาบอด นะความเห็นแก่ตัวเนี่ย ทำให้ตาบอด ทำให้คิดไม่ออกว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแบบไหนอย่างไร นะฮะอนาคตจะเป็นแบบไหนก็ไม่สนใจเหมือนกันสนใจแต่เพียงว่าวันนี้ฉันอยากได้อะไร เดี๋ยวนี้ฉันอยากได้อะไรแค่นั้นเองอันนี้ลักษณะของคนหน้ามืดตามัวคนหน้ามืดตามัวไม่สนใจเรื่องความถูกความผิดไม่สนใจเรื่องความชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมสนใจเดียวฉันอยากได้อะไรฉันจะได้งั้นเมื่อเรานึกถึงคนที่มัวเมาอำนาจนะ ก็คล้ายๆกันแต่ใช้อำนาจแบบหน้ามืดตามัว อำนาจเนี่ยมีไว้เพื่อผดุงความยุติธรรม อำนาจไม่มีไว้เพื่อหาผลประโยชน์ใส่ตน แต่เมื่อบางคนหลงระเริงในอำนาจและใช้อำนาจหาผลประโยชน์ใส่ตนก็จะเข้ามาอยู่ในเขาเรียกบรรยากาศของคำว่าหน้ามืดตามัวไม่สนใจ นะว่าอำนาจที่เขามีให้กับเรานั้น นะครับเพราะว่าต้องการให้ช่วยสร้างสังคมทำสิ่งที่ดีเอาไว้ปกป้องคนดีเอาไว้ลงโทษคนชั่วนั่นคือสิ่งที่อำนาจให้มากับคนที่มีตำแหน่งอันนี้ก็เลยอยากจะให้มองเห็นภาพนั้นในส่วนของพระเจ้าเนี่ยก็พยายาม พยายามจะทำมาให้ไงให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ยตาสว่าง การใช้เยเรมี มาคอยบอกกล่าวพฤติกรรมของเขา การใช้เยเรมีพยายามจะพูดในสิ่งที่เขาต้องเผชิญ การใช้เยเรมีมาพูดถึงอดีต ที่เขามาจากไหนเขาต้องทำอะไรอะไรคือน้ำพระทัยพระเจ้าให้เขาก็พยายามจะทำให้ทำยังไงให้คนชนชาติเนี่ยตาสว่าง นะฮะแต่พอมันหน้ามืดตามัวเนี่ย มันตาสว่างยากนะแต่ก็ไม่แปลความว่าเป็นไปไม่ได้ บางคนอาจจะสะกิดใจขึ้นมาอาจจะกลับตัวกลับใจทันแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะฮะก็เรียกว่ามองเห็นความสว่างอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือสิ่งสำคัญนั้นวิธีการช่วยคนหน้ามืดตามัวเนี่ยตามพระคัมภีร์ที่พูดถึงว่าพระเจ้าใช้ให้ เยเรมีเนี่ยเตือนสติ นะฮะนั่นก็หนุนใจคนที่ตาสว่างอยู่นะอยู่ในโลกความสว่างเนี่ยถ้าเห็นใครหน้ามืดตามัวเนี่ยก็เตือนสติเถอะ นะฮะเขาจะฟังหรือไม่ฟังก็พยายามเตือน นะฮะเขาจะรับรู้หรือไม่รับรู้ก็พยายามบอกเยเรมีก็เหมือนกันทำสิ่งต่างนั้น จริงๆในสมัยของ ช่วงนี้ไม่ใช่เยเรมีคนเดียวแม้แต่อิสยาห์เหมือนกัน พยายามบอกชนชาติอิสราเอล พยายามบอกว่าเขากำลังตกไปในหลุมพรางที่ มีปัญหาต่อวิถีชีวิตของเขา นะฮะพยายามบอกแล้วบอกเล่าบอกแล้วบอกเล่า นั้นพระคัมภีร์พูดว่าพระเจ้าเนี่ยยังไม่ ให้ถึงการอวสานนะยังชะลอเวลาอยู่ เพื่อว่าชนชาติอิสราเอลจะกลับตัวกลับใจใหม่นั่นก็หนุนใจท่านทั้งหลายว่าบางครั้งบางคราเนี่ยเราอาจจะหลงผิดไปเราอาจจะหน้ามืดตามัวไปถ้ามีคนมาเตือนสติเรา มีคนมาคุยกับเราสะกิดสะเกาเราเริ่มตั้งสติใหม่ครับ เพื่อเราจะหันกลับมาสู่ความสว่างใหม่ครั้งหนึ่งเพื่อจะหันกลับมาอยู่ในทางที่เหมาะที่ควรในที่วิถีชีวิตอันชอบธรรมสำหรับผู้ที่เป็นคริสเตียน ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าบางครั้งบางคราท่านอาจจะดำเนินชีวิตแบบเอาตัวเองเป็นตัวตั้ง และอาจจะเผชิญปัญหาบางอย่างอยู่และท่านไม่รู้จะทำยังไงวันนี้ผมหนุนใจท่านกลับมาฟังเสียงพระเจ้า กลับมาฟังเสียงคนที่เตือนสติเราบนพื้นฐานแห่งพระคำของพระองค์ มองดูวิถีชีวิตของคนที่เดินไปกับพระเจ้าและท่านกลับมาท่านจะหลุดพ้นจากคำว่าหน้ามืดตามัวและกลับมาสู่ความสว่างในชีวิตอีกครั้งหนึ่งและพระเจ้าองค์นี้พร้อมในการช่วยเหลือท่านพระเจ้าองค์นี้พร้อมในการที่จะยกชูท่านขึ้นใหม่และพร้อมในการจะปกป้องคุ้มคุ้มครองท่านขอให้เรากลับมาหาพระเจ้าร่วมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ของพระเจ้าเมตตาทั้งหลายที่กลับมาหาพระองค์บนพื้นฐานการได้ยินเสียงของพระองค์จากพี่น้องครับทั้งหลายจากคนของพระเจ้าขอบคุณในความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมอย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ อย่าดำเนินชีวิตอย่างคนหน้ามืดตามัว เพราะชีวิตของเรา จะสลัวและอับแสง
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ